ไปต่อกันที่กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับ 21 องค์กรขับเคลื่อนนโยบายความปลอดภัยของผู้ป่วยบุคลากรและประชาชนค่ะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมอบหมายให้นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้นำในการประกาศการขับเคลื่อนนโยบายด้านความปลอดภัยของผู้ป่วยบุคลากรสาธารณสุขและประชาชนร่วมกับ 21 องค์กรภาคีเครือข่ายเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายประเทศไทยก้าวสู่ระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพและความปลอดภัยเพื่อทุกคนซึ่งจัดโดยสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือสรพ.ทางด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่านโยบาย 3P Safety มีสาระสำคัญ 3 ประเด็นได้แก่ 1. กำหนดให้มีเป้าหมายความปลอดภัยเป็นระดับประเทศและวางยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในรูปแบบวิธีการรวมถึงทรัพยากรต่างๆจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง 2. ส่งเสริมให้เกิดการใช้ประโยชน์จากข้อมูลในระบบการรายงานและเรียนรู้ความเสี่ยงทางคลินิกและเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ตั้งแต่ระดับหน่วยงานพื้นที่ส่วนภูมิภาคส่วนกลางไปจนถึงระดับประเทศและ 3. ส่งเสริมให้ผู้ป่วยบุคลากรสาธารณสุขและประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพรวมถึงระบบสนับสนุนอื่นๆเพื่อคุณภาพความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของทุกคน ทางด้านแพทย์หญิงปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศผู้อำนวยการสรพ.ได้กล่าวว่าการจัดประชุมสัมมนาการประกาศนโยบายขับเคลื่อนด้านความปลอดภัยของผู้ป่วยบุคลากรสาธารณสุขและประชาชนและการเรียนรู้กลไกและวิธีการใช้เครื่องมือพัฒนาคุณภาพเพื่อสื่อสารทิศทางการขับเคลื่อนโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยและบุคลากรสาธารณสุขโดยมีกิจกรรมต่างๆเช่นการกำหนดประเด็นเป้าหมายความปลอดภัยที่มุ่งสู่ผลลัพธ์ความปลอดภัยของผู้ป่วยบุคลากรและประชาชนรวมถึงเทคนิควิธีการใช้งานเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพต่างๆเช่นระบบการสำรวจวัฒนธรรมความปลอดภัยของโรงพยาบาลออนไลน์ระบบสารสนเทศเปรียบเทียบวัดระดับคุณภาพโรงพยาบาลเป็นต้น